มาค่ะเปิดไปในหน้าที่29ค่ะ เจอหรือยังเลข2กับเลข9ค่ะ เขียนวันที่ค่ะวันนี้วันที่6นะคะวันที่6มกราคมปี 2555 นะคะอย่าลงพ.ศ.ผิดนะ ให้เวลา ครึ่งนาทีเขียนวันที่ค่ะ
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก ได้ตามคุณแม่เข้าครัวสุขใจได้ช่วยคุณแม่ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหนใครๆเขาก็ทำได้ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอาละค่ะเรียบร้อยไหม เรียบร้อยนะคะในหน้าที่29รอบตัวเรามีของเล่นของใช้อะไรบ้างนะคะบันทึกผลการแบ่งกลุ่มของเล่นของใช้ค่ะในหน้าที่29มีคำถามค่ะมีคำถามถามว่า ของเล่นของใช้ในวันนี้ที่คุณครูนำมามีทั้งหมดกี่ชิ้น กี่ชิ้น กี่ชิ้นคะ ฮะ มี2ชิ้นเองเหรอโอ้ยคุณครูว่าเยอะนะเนี่ย6ของเล่นของใช้ค่ะ ไม่ได้ถามของเล่นอย่างเดียวไม่ได้ถามของใช้อย่างเดียวแต่ถามว่าของเล่นของใช้มีกี่ชิ้นนับค่ะนับค่ะ1 2 3 อ้าว16 ชิ้นค่ะเขียนลงไปบันทึกลงไปค่ะ16 ชิ้น16เลข16เขียนยังไงลูก เลข1กับเลข6ค่ะ อ้าวมีคำถามต่อไปอีก แบ่งได้ทั้งหมด แบ่งได้ทั้งหมดจุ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 ดกลุ่ม กี่กลุ่มคะ3 กลุ่มอะไรบ้างเขียนลงไปเลยค่ะ3 กลุ่มค่ะ อะไรบ้างมี3บรรทัดพอดีเลยบรรทัดที่1บรรทัดที่1นักเรียนเขียนเลข1ไว้ มีอะไรบ้างเอา1 1กระดาษกาวเขียนได้ไหมคะเขียนได้ไหมคะกระดาษกาวแผ่นซีดีเอากลุ่มที่1ค่ะ ขอความกรุณาคุณครูที่อยู่ปลายทางนะคะอาจจะขึ้นกระดานให้กับนักเรียนได้นะคะหรือถ้านักเรียนปลายทางมีของเล่นของใช้อยู่แล้วก็ลองแบ่งกลุ่มกันดูนะคะ ลองกำหนดเกณฑ์ขึ้นมาดูได้ค่ะกลุ่มที่1กระดาษกาวนะคะ เขียนได้ไหมลูก กระดาษกาวแล้วก็ซีดีแผ่นซีดีค่ะ เขียนเป็นภาษาไทยก็ได้เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะคะซีดี กลุ่มที่2ลงบรรทัดที่2นะคะ มีตุ๊กตา ส่วนกลุ่มที่3มีปากกานะคะ ปากกาครุย นะคะแล้วก็ปี ดินสอด้วย ทำได้ไหมคะ อ้าวทำได้นะคะตอนนี้คุณครูว่าคุณครูต้องให้เวลาแล้วแหละใช่ไหมคะเพราะว่าเยอะจังเลย ฮะ เอาให้เวลาค่ะ
เอากระทะวางลงเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อน ตอกไข่แล้วใส่ในถ้วยใช้ส้อมตีด้วย
กลุ่มที่ 1มีกระดาษกาวแผ่นซีดีกระดาษกาวมี3ม้วนไม่ต้องไปเขียนกระดาษกาวถึง3ครั้งนะ
พลิกไปก็พลิก
กลุ่มที่2มีตุ๊กตามีรถของเล่นด้วย
เจียวน่ากินน่ากิน
กลุ่มที่3มีปากกามีดินสอมีขลุ่ยมีปี
ถึงแม้ว่าฉันเป็นเด็กตัวเล็ก รีบตามคุณพ่อเข้าครัวสุขใจได้ช่วยคุณพ่อ ลองทำดู ไม่ยากเย็นตรงไหนใครๆเขาก็ทำได้ไข่เจียวตามด้วยไข่ดาว รู้ไหมว่าไข่นั้นเป็นของดี ไข่มีโปรตีนและไข มัน คอยฟังให้ดี เดี๋ยวฉันบอกวิธีให้ฟัง
เอากระทะวางลงบนเตาไฟใส่น้ำมันลงไปรอกระทะให้ร้อน ตอกไข่แล้วใส่ลงไป ตอกไข่แล้วใส่ลงไปใช้ตะหลิวพลิกไข่พลิกไปก็พลิกมา จนไข่สุกเหลืองงามตาเสร็จแล้วไข่ดาวน่ากินน่ากิน
ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียนปลายทางกลุ่มที่1กระดาษกาว แผ่นซีดีกลุ่มที่2ตุ๊กตารถของเล่นกลุ่มที่3ปากกาดินสอขลุ่ยแล้วก็ ปี่นะคะหรือถ้า นักเรียนปลายทางนะคะเราแบ่งกลุ่มเองหนูทำหนูเองหนูแบ่งหนูเองหนูก็ใช้เกณฑ์ของหนูเองและสิ่งของของเล่นของใช้ที่หนูต้องเขียนลงในหน้านี้หนูก็ต้องเป็นสิ่งที่หนูนำมาเองนะคะ เรียบร้อยยัง เรียบร้อยแล้วมีอีกคำถามหนึ่งคำถามสุดท้ายในหน้า29มีอีกคำถามหนึ่งนะคะในหน้า29ถามว่า แบ่งกลุ่มโดยดูจากอะไร ทำไมกระดาษกาวแผ่นซีดีไปอยู่ด้วยกันทำไมตุ๊กตารถของเล่นไปอยู่ด้วยกันแล้วทำไมปากกากรุยปีดินสอไปอยู่ด้วยกันทั้งๆที่การใช้ประโยชน์ไม่เหมือนกันอย่างแน่นอน เราดูจากอะไรคะ ดูจากอะไรคะ ฮะ มันกลมมันยาวมันเล่น ดูจาก รูปร่างลักษณะค่ะนักเรียนดูจากรูปร่างลักษณะนะคะ กลมเหมือนกันค่ะ ยาวๆเหมือนกัน นะคะแล้วก็เป็นตุ๊กตาเหมือนกัน นักเรียนเขียนลงไปค่ะเราดูจากรูปร่างลักษณะค่ะ ให้เวลานะ
ฉันเป็ ต้นไม้ใหญ่ กิ่งก้านใบดูสวยงามตา บ้านของฉันคือป่า สัตว์นานาอาศัยพักพิงหน้าที่ของฉัน นั้นคือ มีดอกผลที่เป็นอาหารให้เราทุกคนได้แบ่งปันกัน ช่วยฟอกอากาศให้โลกเรา ฉันคือต้นไม้เป็นเพื่อนที่ดีของเธอ
เรียบร้อยยัง โอเคค่ะ นักเรียนชายเรียบร้อยไหมคะ
ฉันเป็นต้นไม้ใหญ่
กลุ่มที่1เรียบร้อยกลุ่มที่ 2 เรียบร้อยแล้วเท่าที่คุณครูมองนะคะแล้วนักเรียนปลายทางล่ะคะ
กิ่งก้านใบ ดูสวยงาม บ้านของฉันคือป่า
เรียบร้อยนะคะ
สัตว์นานา อาศัยพักพิง
เอาละค่ะนักเรียน นะคะนี่คือการแบ่งกลุ่มของเล่นของใช้วันนี้คุณครูเตรียมของเล่นของใช้มาให้นักเรียนได้ศึกษาดูนะคะคราวหน้านักเรียนคงจะต้องเตรียมเองและ ให้นักเรียนเตรียมของเล่นหรือของใช้คนละ1ชิ้น ของเล่นหรือของใช้คนละ1ชิ้นเป็นของเล่นก็ได้เป็นของใช้ก็ได้ถ้าบางคนถามว่าคุณครูเอามาหลายชิ้นได้ไหมได้ค่ะ ได้นะคะแต่มีข้อแม้ว่าถ้านักเรียนนำของเล่นมานักเรียนจะต้องใช้เรียนในวิชาวิทยาศาสตร์เท่านั้นในวิชาอื่นๆห้ามนำขึ้นมาเด็ดขาด สัญญากับคุณครูได้ไหมลูก ได้นะคะวันนี้ของเล่นของใช้เราแบ่งกลุ่มนะคะเราแบ่งกลุ่มเราสามารถแบ่งกลุ่มตามรูปร่างลักษณะนะคะกลมๆเหมือนกันไปอยู่ด้วยกัน ยาวๆเหมือนกันไปอยู่ด้วยกันนะคะเป็นตุ๊กตารูปร่างเป็นตุ๊กตาไปอยู่ด้วยกันนะคะคราวหน้าลองให้นักเรียนนำของเล่นของนักเรียนมาบ้างนำของใช้ของนักเรียนมาบ้างแล้วเดี๋ยวเรานำมารวมกันอีกครั้งหนึ่งนำมารวมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วมาดูกันมาแบ่งกลุ่มกันนะคะว่าเราจะสามารถแบ่งกลุ่มได้กี่กลุ่ม นะคะอย่าลืมนำมานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีค่ะ
หน้าที่ของ